ในโลกแห่งรูนเทเลียที่มีอาณาจักรหนึ่งที่มีชื่อว่าเดมาเซีย เดี๋ยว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 คนละเกม ถ้าหากจะให้พูดถึงชายหนุ่มที่แข็งแกร่งมากๆในเกม ROV เรียกได้ว่าเขาเป็นหัวหลักหัวตอของเมืองที่เขาอาศัยอยู่กันเลยทีเดียว เราก็ไม่วายที่จะนึกถึง Thane และวันนี้เราก็จะมาเล่น เตรน
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกม รวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท in ดอท th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ไปเลยดีกว่าไร้สาระมานาน <laughs> โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเนี่ย Just คนเดิมกับรายการ Just for Thane นะครับผม วันนี้มาเล่น Thane นะฮะ เอาเป็นรองเท้าก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่า ซี ซี จะไม่ค่อยเยอะนะฮะ เยอะจะจัดก็มีแค่ The Flash คนเดียว โอเคครับผม ไม่ได้เล่นนานมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง ดักกิน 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 มีมั้ยเฮ้ย ฮึบปะจ๊ะ โอ้โหและอย่างชอบเลย <laughs> ฟ้ามีจบล่างฮะ ไวโอเราเจอแล้ว เป็นไงเจ็บไหมเพื่อน ไถไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมไถไม่ไปวะ คือโอ๊ย เดี๋ยว มีประเด็นหนึ่งที่ อืมมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับ Thane นะฮะ เดี๋ยวแฟดมา เดี๋ยวมึง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอแบบเมื่อกี้เดี๋ยวแฟดเดี๋ยวนี่ คือผมรู้สึกว่า skill หนึ่งของ Thane อ่ะมัน nerf มัน nerf นะ เพราะว่า เมื่อก่อนเวลาเราไถอ่ะท่านผู้ชมมันจะแบบติดโล่เรามาเลยนะ คนที่โดนไถอ่ะ คือแบบ ปุ๊บอืมเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ก็คือไม่โดนแล้วนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือแบบใครที่อยู่แบบเฉียดโล่เราก็โดนไถได้นะโอ้ยโอ้โหกูมัวแต่พูด เดี๋ยว โอ้มึงเอาเพื่อนกูตายเลยเหรอครับ มานะเอาเห็นไหมมันไม่มานะ อืมนี่เออแต่ข้าได้อยู่ข้าได้อยู่ ข้าได้อยู่ช่วย ทีเดียว ทีเดียวแหมที่เออสวยครับออกมานี่ออกมานี่ The Flash The Flash ตายไหมไม่ตาย <laughs> โอ้โอ้โอ้ชิดโอ้ชิดโอ้ชิด ถอยไปฮึบ ช่วย โอ้โหกูช่วยให้มึงถอยเนี่ยเฮ้ยแต่คิวเลนมาว่ะคิวเลนมาว่ะฆ่ามัน ฆ่ามันเออ โอ้โห ดูเลือด ยังรอดนะยังรอดนะ <laughs> ก็นั่นแหละฮะทุกวันนี้รู้สึกว่าเวลาเราไถ skill หนึ่งนะครับผมใครที่ออกรองเท้ากันซีซีเนี่ย คือแบบจะหลุดออกจากโล่เราง่ายมากเลยนะ หลุดออกจากการไถง่ายมากเลยฮะ นี่สินะเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ Thane แบบไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ โอเค แต่ Thane มันก็ยังมีข้อดีตรง passive เนาะ นะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่นฮะ ป่วน The Flash กันหน่อยดีกว่า คือเกมเกมเกมทุยเกมก่อนหน้านี้ผมไปเล่นมาผมก็เจอ The Flash ด้วยแล้วก็ผมสามารถ เดี๋ยวนะ คือเวลา The Flash มันพุ่งอ่ะผมจะเล่นแบบว่าไปยืนรอตรงที่ The Flash มันจะกลับเงานะท่านผู้ชมแล้วก็ไถตอนที่มันกลับนะ <laughs> คือมันไถได้เว้ย The Flash มันกันสถานะแค่การพุ่งครั้งแรกเนาะ ครั้งที่สองนี่บอกเลยว่า The Flash นี้โคตรฮาฮะ แต่ไวโอเลตเราแพ้เลนเหรอเนี่ย นี่ไงเดอะแฟตเอา carry ก่อน carry ก่อน skill สองไปแล้วสวย เอาเอาสวย เอาสวย เออ อืม มานี่เดอะแฟลตมานี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาจะหลุดโล่เราอะ โอ้โหอุ้ย ดวงมาผมไม่มี passive holy shit holy shit เออได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวฟอร์เรนก็มาเหรอวะ โอ้โหมาทั้งหมดมาทั้งมาทั้งโอ้โห มาทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว เรียบร้อยครับผม offlane เขามาเติมเอ้าฟอร์เรนตายสวยไปกันต่อฮะสกัดเข้าไปได้ปะนะเอ้าแข็งงามเออต่างคนต่างแข็ง มาอยู่หุย หน้าฟาดเอ็กคาลิเบอร์เข้าไปนะ โอ้โหดูดิ แต่ไม่น่าทันนะฮะ Thane นี่ขาสั้นมากเฮ้ยได้ป่าวะ ได้ป่าวะเอ้ย เอ้ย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 อ่าเสีย skill สอง โอเค เขาเรียกว่าการไล่กลับบ้านโดยไม่ให้การ warp นะ ไม่ต้องให้ warp นะครับผมให้กลับแบบวิ่งกลับ <laughs> วิ่งกลับซะเถอะพวกเจ้า แล้วข้าก็จะได้ป้อมยังไงล่ะ ยังไงยังไง ลาวิว ลาวิวปะทะไวโอเลต ถ่ายคลิปออกมา ฮึบปั๊บออกเกราะให้โอเค รัวรัวรัว เออ พี่หมึกจ๋า โอเคผมมี passive อยู่นะจะเล่นปะล่ะ รู้สึกเขาเขาก็ไม่กล้า fight เท่าไหร่นะ <laughs> เขากลัวอะไรวะเขากลัวคิวเรนเหรอ เปิด ulti แล้วก็หนีตลอดเลยหมึก นี่ ulti หมดแล้ว อืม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 ไม่มีไฟแล้วครับเคลียร์เลนครับผมเคลียร์เลน เคลียร์เลนจ้าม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 า เดอะแฟตโดนเกาหลัง เดอะแฟตพุ่งมาปะ ถ้าถ้าเดอะแฟตพุ่งมาเฮ้ยไม่ทันเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห <laughs> ผมลืมดูไวโอไปเลยโอ้โหขอโทษ โอ้โหมัวแต่ไปดูกลาง เฮ้ยผมไม่ได้ดู minimap เลยจริงๆเมื่อกี้ โอ้โหโทษทีโทษทีโทษที นะฮะในพุ่มเปล่าวะอยากรู้ก็ต้องเช็คดู เคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวก็รู้เอ้ยเขาไปกลางแล้ว เขาไปกลางแล้วเอ้ยดวงอ้าวฟอร์เรนฟอร์เรนออกโลไป ยกยกยกอุ้ยชุบชุบ <laughs> เพื่อนเพื่อนโอ้โหอุ้ย มานี่ ยกไม่โดนเสียดายโอเคเออได้อยู่ฮะ เอาเราไม่ได้ assist ด้วย ถ้าฆ่าฟอร์เรนไม่ได้เราไม่ได้ assist ฮะน่าจะฆ่าไม่ได้วะเกมนี้มีแฟตคนเดียวที่เป็น damage เวทมนต์นะครับผมเพราะฉะนั้นรองเท้าเกาะน่าจะโอเคนะ เพราะว่าเราเจอดวงด้วยนะฮะเฮ้ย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  เฮ้ยจะได้จะจะได้เหรอจะได้เหรอเออเออหมึกตายบ๊ายบาย ฮึม <laughs> ฝ่าพาแรง ฝ่าพาแรง โอเค หมดครับผมสามคน สามนาย ดวงไม่อยู่ดวงน่าจะฟาร์มอยู่ เช็คก่อน เอาบ้านไม่มาตีช่วยหน่อยเหรอเพื่อน ไม่มาตีช่วยหน่อยเหรอเพื่อนเอออย่างนั้นอย่างนั้นอุ้ยหลุดโล่ หลุดโล่อุ้ยยืนมอบอ่ะ <laughs> ยืนมอบก็มาโอ้ คิวเลน ช่วยสิครับโอ้โหเนี่ยอืนนืนบืนโอ้ย ไม่มี ulti ใช่ไหม ไม่มี ulti แต่โดดไปแล้ว อุ้ย อุ้ยฟอเรน ไวโอไล่ยิงฟอเรนอยู่ไวโอไล่ยิงอยู่ช่วยอ้าว <laughs> เออ จะตายทีเดียวเออ <laughs> เออ เมื่อกี้กดไทยแบบไม่ได้เล็งนะทำไมมันพุ่งไปอย่างนั้นวะโอ้โหคือต้องเล็งตลอดใช่ไหม ระบบ auto skill ฮะ คือผมนี่เป็นคนที่แบบโดน นี่เมืองมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าทำแบบนี้อย่าพุ่งผ่าน Thane เด็ดขาด <laughs> บอกเลยว่าไม่ได้กลับเงา เออไม่ได้กลับเงาครับผมเฮ้ยเดอะแฟตกดเกิดนี่ว่า ช่วยสิช่วยสิ ช่วยอยู่ Exclusive Caliber ไม่ตายดวงมาเตรียมไถกับอ้าว ตายหมดเลยเขาจะเล่นบนนะฮะหุยใครมาอยู่ตรงนี้ พอเล่นโอ้โหโดนลอยโดนลอยสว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 ยตามลุมสกรรม ลุมสกรรมบอเออเอาไม่ตายเหรอ เมดเราไล่เมดกูมาอยู่ครับอย่าทำเมดกูโอ้โหเอาแฟด แฟดกลับมา กลับมา <laughs> ฉันรอเธออยู่ฉันรอเธออยู่รู้หรือเปล่า อย่าจะโอ้ยโอ้โหจุก จุกหนัก จุกหนัก เออ ได้พี่หมึก ulti บี ulti เออโอเค ซื้อได้ ซื้อได้ขายคล่องเอากลับมานี่อืมโอเค โอเค ตามต่อไม่ได้ถึกเกิน อุ้ย ต้องรอเอ้ยแฟดเอาอีกแล้วเหรอนี่เนี่ย <laughs> คือแบบยืนรอระหว่างเงา ตอนที่เขาแบบ กำลังจะแบบกดกลับอะท่านผู้ชมแล้วก็ไถเลยฮะโอ้โหเรียกได้ว่าแกล้งเดอะแฟตจัดๆคลิปนี้ มานี่อุ้ยลอย เออ เจอ มานี่ ล่วงก็ได้เออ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  โอเค โอ้ยคลิปกลางทำไมมันสูงจังวะปลาหมึกออกรีเลือดเฉยว่ะท่านผู้ชมของใหม่หาชมได้ยากจริงๆเล่น Thane เนี่ยผมเกลียดร่างตัวเล็กมันมากกว่าร่างตัวโตมันอีกนะสำหรับปลาหมึกนะฮะเพราะว่าหมึกเวลามันแปลงร่างอ่ะมันมีแค่ซีซีอันเดียวเว้ยคือตอนที่มันสาดน้ำนะ คือแล้วก็ถ้ามันสาดน้ำเสร็จมันไม่มีซีซีแล้วเรียกได้ว่าแทบไม่มีเลย นะครับ เอ่อมันจะมีแบบแค่ slow โดดเสียบยกแล้วก็ยกโล่โอ้ยโอ้ยยกโล่อะไรละยกหอก เอ็กคาลิเบอร์ระวังระวังระวัง อุ้ย passive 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 จะมา passive จะมา <laughs> ออกรองเท้าเกาะ stun อย่างนาน มาช่วยอยู่วืน sprint มาเลย หมึกถ้านายถ้านายแน่จริงนายต้องเข้ามาหมึก นายแน่จริงหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่หีหี Dark Slayer ครับ พูดถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ พูดถึงหมึกใช่ปะ <laughs> แล้วร่างตัวเล็กมันมีการปัดเว้ย ซึ่งการปัดเนี่ยเป็นอะไรที่ Thane โคตรเกลียดนะฮะ คือเวลาเรายกดาบจะปักพื้น skill สองอะถ้าโดถ้าถ้าเราโดนปลาหมึกปัดอะคือ skill สองเรา cancel เลยนะเว้ย เออ <laughs> ผมก็เลยเกลียดตรงเนี้ย นะฮะ แล้ว skill ปัดมันมาโคตรบ่อยเลยฮะสำหรับเจ้าตัวปลาหมึกนะครับ อืม แต่พอมันแปลงร่างนี่โคตรชอบมาเลย เราก็ทำซีซีให้เขาแบบว่าไม่สามารถถมเพื่อนเราได้ก็แค่นั้นนะ แฟดเอาอีกปะละเอาอีก เออ เอาอีกปะละแฟดอุ้ย skill หนึ่งมาช้าเกินไป อืมถ้า skill หนึ่งมานะเมื่อกี้นะ <laughs> แฟดแฟดออกมาอีกแฟด <laughs> ขอแกล้งหน่อย มาแล้วกลับไปแล้ว แฟดเขาน่าจะรู้แล้วแหละนะฮะ โอ้โห ไอ Thane มันเตรียม มันเตรียมไถกูแน่ๆเลย นะ พุ่งออกมานี่โดนผมไถนั่นไงแฟด แฟดเราได้กันเวทแล้วนะแฟด เอาไปตีฮะ ulti เพื่ออะไรเนี่ยเคลียร์ creep เหรอ งั้นก็มานี่ ulti เสร็จแล้วใช่ไหมเฮ้ย ระวัง อุ้ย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 โดนเพื่อน โดนเพื่อน ไม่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  ฮึบ ยางหมึกยางหมึกยางหมึกกันเถอะ เออ ออกออกมา เออ ไอเจอ สวย โอ้โห คิวเลนไปล้วงหลัง อ้าวล่ะครับผม เหลือสามฮะ เหลือสามคนจะกันบ้านยังไง กันบ้านยังไง ดวงมานี่ดวง ชึบชึบนี่ไง เสร็จเรียบร้อยตีบ้านให้หน่อยเพื่อน เออ สุดจัด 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 ปืนปืนปืนจึ๊บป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 ้าบ ไม่ตาย มันไม่ตาย กูจะตาย ออกมานี่ ออกมาเต้น เอ้า ออกมาเต้น เออ จะเออเฮ้ย ขอจบซะเถิด เหนื่อยจะพากเลยเจ็บคอ <laughs> จบเพื่อนจบ เออ โอเค ได้แกล้ง The Flash แค่สามช็อตเองว่ะท่านผู้ชม เอามาแก้ The Flash ได้ดีอยู่นะเนี่ย Thane เนี่ย คือมันพุ่งเข้ามานี่ก็รอยืนเลยฮะ ยืนรอสายที่มันจะกลับไปเลยครับผม เรียกได้ว่าเป็นการเหมือนการโบกรถฮะ The Flash มาปุ๊บ มีมามันก็ต้องมีกลับครับผม ซึ่งตอนจะกลับเนี่ยเราโบกไว้ก่อนฮะ <laughs> โบกด้วยดาบและโล่ The Flash นี่โอ้โห โอ้ย กูไม่กลับก็ได้ นะ โดนไถก็มาหาเพื่อน เก้าจุดหนึ่ง นะครับ คะแนนอันดับสามนะฮะโรลิออนได้ เอ็ม วี พี โอเค สวยงามนะครับผม อุ้ยปลาหมึกระดับประเทศด้วยนะเนี่ย นะฮะ แต่ว่าอันดับ อ่า อันดับที่ เก้าสิบเก้า นะฮะ <laughs> แต่เป็นระดับประเทศนะ เม็ดสีชมพู โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีเล่น Thane นะฮะ ก็นานๆเจอทีนะครับผม Thane Thane มันเป็นตัวแบบเฉพาะทางนะ เป็นตัวที่เอ่อเหมาะแก่การเอามาแก้ตัวที่เราสามารถเข้าถึงตัวได้นะ แล้วก็แก้ตัวที่เป็นตัวตีใกล้เยอะๆนะครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวตีใกล้เยอะๆเนี่ย Thane ชอบนะฮะ เออ Thane มันจะเกลียด มันจะเกลียดอยู่ไม่กี่อย่างหรอก มันจะเกลียดการโดนตอด เกลียดการแบบว่าที่ฝั่งตรงข้ามเป็นสอง carry อ่ะ เออ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเป็น mage ระยะไกลอ่ะ คือมันเกลียดการ poke อ่ะ Thane แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบเป็นตัวเข้ามานัวแบบเยอะๆเออฟอร์เรนปลาหมึกนะครับผมเป็นด้วงเงี้ยต้องโดดเข้ามาใส่เพื่อนเราอยู่แล้วเงี้ยเออเหมือนเกมเนี้ยนะครับ Thane เนี่ยโคตรชอบนะฮะโดดมาเราไถโดดมาเราไถเออแล้วก็ The Flash อีกตัว <laughs> โคตรแกล้ง The Flash โอเคแล้วครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม sub ไลค์แชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับคนที่ถามหา spoil หนังนะผมทำอาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับ spoil หนังนะฮะก็ ถามว่าพี่พี่จะเปลี่ยนแนวช่องเป็น spoil หนังเลยหรือเปล่าอาจจะนะครับผมในอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนเป็น แนว spoil หนังแบบเต็มรูปแบบนะฮะก็รอติดตามกันได้นะครับผมไม่นานเกินรอนี่แหละนะอืมแต่ตอนนี้ก็คือ เล่นเล่นเกมไปด้วย spoil ไปด้วย <laughs> โอเคนะครับผมคลิปอ่าอาทิตย์ละหนึ่งคลิปแล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you รักทุกคนรักมากๆไปกดไลค์เพจด้วยนะ